แนะนำตัวนะคะ สวัสดีค่ะนางสาวรุ่งทิวา ทับแป้นนะคะตำแหน่งเศรษฐกรปฏิบัติการนะคะ ซึ่งวันนี้เรารับบทเป็นวิทยากรในเรื่องของการรายงานราคานะคะ ซึ่งการรายงานราคาอย่างที่เราทราบกันดีอยู่แล้วเนาะสกอทุกท่านก็จะมีสินค้าในพื้นที่ของตัวเอง ซึ่งเป็นการรายงานราคาณหน้า Farm นะคะ อย่าลืมหักค่าขนส่งออกให้เนาะถ้าเกิดถามจากในส่วนของร้านรับซื้อนะคะค่ะในส่วนของ Application ราคา Farm นะคะ สามารถดาวน์โหลดแอป ได้ผ่าน Play Store App Store เลยนะคะ ก็หน้าตาจะเป็นอย่างข้อที่สองนะคะสกอที่ท่านจะต้องโหลดก็คือหน้าตาอย่างข้อสองนะคะ อันนี้
แต่
ที่สนใจ
ใช่
เอ่อที่จะไปดูราคาอาจจะแนะนำให้เกษตรกรสามารถเข้าไปดูได้ด้วยนะคะ เพราะว่ามันจะมีเรื่องของสไลด์ถัดไปเลยค่ะ ในส่วนของสไลด์ถัดไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็น flowchart ในเรื่องของการรายงานราคานะคะว่า เมื่อตอนนี้เจ้าหน้าที่นำระบบของ
ยังไม่มีเลยนะครับ
ไม่แกยังไม่ได้เข้าพี่พี่พี่
สกอเข้าไปให้หมดนะคะสำหรับคนที่ต้องรายงานราคาเนาะก็คือจะเป็น
เข้าไปดูแล้วเนี่ยพี่บัวบอกเนี่ย
เอ่อ
สาม สาม
เวลาสกอรายงานก็คือจะกดเข้าไปใน Application ได้เลยนะคะเลยสไลด์ถัดไปเลยค่ะพี่บัวอันนี้ก็เป็นการดาวน์โหลด วิธีการดาวน์โหลด Application ราคา Farm นะคะ ก็จะเข้าไป ถ้าสกอท่านไหนที่ยังไม่มีก็อาจจะสามารถสแกนผ่าน คิว อาร์ code ที่มีอยู่ได้นะคะ หรือว่ากดค้นหาราคา Farm นะคะ แล้วพอขึ้นหน้าตามันจะเป็นขึ้นเหมือนอันที่สี่อะเนาะคะที่ขึ้นราคา Farm แล้วก็กดติดตั้งสไลด์ถัดไปเลยค่ะ เมื่อติดตั้งแล้วใช่ไหมคะพอเวลาที่เรากดเข้ามา ใน Application ราคา Farm นะคะ ก็จะเห็นได้ว่าหน้าแรกนะคะ ก็จะขึ้นเป็น สีเขียวๆราคา Farm เนี้ยนะคะ ในส่วนของถ้าเกิดไม่มี user นะคะ หมายถึงว่าไม่มี username password เนี่ย ในส่วนของประชาชนทั่วไปเข้าใช้งานก็คือจะสามารถดูราคา
ใครมีกาแล็กซี่
หรือเปล่าวะ
ตัวนี้ได้นะคะแต่ถ้าเป็นสกอนะคะ
เอาอย่าง
ก็จะมีปุ่มกดตรงปุ่มเมนูสีฟ้าๆเนี่ยนะคะ แล้วก็มันจะมีกดให้เข้าใช้งานระบบของสกอนะคะสไลด์ถัดไปค่ะ นี้ตัวอย่างพอเวลากดเข้าไปที่เป็นผู้ใช้งานแล้วก็นะคะ
กัน
สำหรับสกอตอนนี้ที่ท่านไหนที่อาจจะ
เนี่ยพริกนางเนี่ย
ยังไม่ได้เข้าไปเล่นหรือยังไม่ได้เข้าไปดูนะคะ
มาจากไหน ทำไมล้างไม่ไม่สะอาดเลยพี่
อ่า ชื่อผู้ใช้งานก็จะเป็นรหัสบัตรประชาชนสิบสามหลักนะคะ และในส่วนของ password นะคะ
ตั้ง
ก็จะเป็นเลขท้ายบัตรประชาชนสี่หลักสี่หลักท้ายนะคะ เมื่อเข้าไปสู่ปุ๊บอันนี้ยกตัวอย่างเป็น
แกงเขียวหวานแกงแกงไก่
พี่ประยู นะคะ ก็ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้
แกง ไก่
จะเป็นอันแรกก็เป็นเมนูการใช้งานของการรายงานราคา แจ้งขอเพิ่มสินค้า รายชื่อสกอ
ปกติแล้ว
ประวัติการรายงานแล้วก็เป็นการออกจากระบบนะคะถ้า
เปลี่ยนอยู่สอง
ไม่เคยพลาด
ถัดไปค่ะ
ไอ้
บอกหาใครแทนมึงได้ไหม
เมื่อพอเวลาที่สกอทุกท่านเข้าเข้าสู่หน้าการใช้งานแล้วนะคะเวลา ต้องการกดรายงานราคาก็จะเห็นที่
เดี๋ยวไปสามร้อยไม่ได้
เมนูด้านบนเลยนะคะว่าเป็นการรายงานราคาเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นสินค้าที่เจ้าหน้าที่เพิ่มให้สกอต้องรายงานนะคะ
น้ำนี้ น้ำนี้
ก็จะกดเข้าไปในสินค้าของตัวนั้นแล้วก็พิมพ์ราคาราคานี้อย่าลืมนะคะว่าต้องเป็นราคาณไร่นาเนาะก็คือจะต้องหัก
น้องอะไรเขา อ๋อน้องเสือค่ะ
ขนส่งเราถามมาจาก
ที่คุณมาบอกว่า
เอ่อคนรับซื้อนะคะ
อาเหมือนพ่อด้วยตรงเนี้ย
นี่เสียงเสียงไมค์ใครเอ่ย
แต่มันข้าวยังม่วง
เอ่อซัมซุง Galaxy เจสี่
ที่น้อง มีคน
ค่ะรบกวนปิดไมค์หน่อยนะคะไม่ไม่แน่ใจว่าเป็น
ก็มาว่ามึงเสียไม่ทำเลย
แก เปิดไมค์หรือเปล่าคะ
ป่องดอตอนนี้กูกำลังนอนอื้อ
โอเคค่ะเมื่อพอ อ่าพิมพ์ราคานะไล่นานมาแล้วนะคะก็จะกดบันทึกข้อมูลพี่บอลสไลด์ถัดไปเลยค่ะพอกดเสร็จปุ๊บตอนนี้หน้าหน้าแรกของ
ทำไม คนพอคงไปละ
การรายงานนะคะก็จะมีสินค้าที่สกอกดรายงานเข้ามาเนาะ
แต่ง
อันนี้ก็คือว่าจะต้องให้เจ้าหน้าที่ไปกดยืนยันก่อนราคาสินค้าถึงจะไปขึ้นใน
แม่บอกว่าแม่หามา
Application นะคะแต่ถ้าเอ่อยังไม่มีการกดยืนยันราคาก็ยังจะขึ้นอยู่ที่ของหน้า
เอ้า ใครอะ ทำงาน
รอการยืนยันอยู่นะคะ
คนมั่นคงไม่รู้
แล้วก็ในส่วนถ้าเกิดสมมติว่าเอ้ยคีย์ไปแล้วไปดูแล้วอาจจะใส่ศูนย์เกินหรือว่าศูนย์ขาดนะคะก็อาจจะกดเข้าไปในแก้ไขที่หน้าตาช่องนี้ได้เลยพอกดเข้าไปที่สินค้ากดแก้ไข แล้วก็ไปพิมพ์แก้ไขแล้วก็บันทึกให้อีกหนึ่งครั้งนะคะถัดไปค่ะพอสกอ รายงานเข้ามาใช่ไหมคะหน้าตาที่เจ้าหน้าที่จะเห็นก็จะเป็นประมาณนี้นะคะอันนี้เป็นตัวอย่างที่พี่ประโยชน์รายงานเข้ามาเนาะเมื่อวันที่สิบแปดมีนานะคะก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้หน้าตาแบบนี้จะมาขึ้นที่เจ้าหน้าที่นะคะเมื่อเจ้าหน้าที่ตรวจเช็คแล้วไม่มีการตกศูนย์หรือว่าราคาโอเคแล้วก็จะกดยืนยันที่สีเขียวนะคะราคาก็จะไปขึ้นใน Application สไลด์ถัดไปค่ะอันนี้เหมือนกันค่ะอันนี้อาจจะต้องดูอีกทีนะคะว่าสินค้าที่รายงานในแต่ละพืชจะไม่เหมือนกันนะคะหน่วยอาจจะเป็นบาทต่อตันบาทต่อกิโลหรืออย่างพวกไข่ไก่ก็จะเป็นบาทต่อร้อยฟองแล้วก็มะนาวเป็นบาทต่อร้อยผลนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็จะช่วยตรวจสอบดูให้อีกครั้งหนึ่งนะคะต่อไปค่ะอันนี้ เดี๋ยวก่อนจะเข้าสู่คำถามนะคะจะขออนุญาต คุยคุยกับสกออีกทีนึงนะคะอยากจะฝากเนาะในบางพื้นที่อะค่ะอาจจะมีสินค้าที่เป็นไม่ไม่ไม่ใช่สินค้าที่เอ่อมีโดยทั่วไปอาจจะไม่ใช่ข้าวข้าวโพดแต่เป็นสินค้าที่มีการปลูกในปริมาณมากๆในพื้นที่นะคะอันนี้ก็อยากจะให้รายงานเข้ามาด้วยนะคะอย่างบางสินค้าอย่างที่พิษณุโลกช่วงนี้ก็อาจจะเป็นพวกมะม่วงอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ก็อยากให้มีการรายงานราคาเข้ามาถ้าเกิดในพื้นที่นั้นมีการปลูกเยอะๆนะคะเพราะว่าอ่าตอนนี้ส่วนของแผนส่วนแผนก็มีการมาใช้ข้อมูลร่วมกับสารสนเทศด้วยนะคะก็เลยอยากจะได้ข้อมูลสินค้าที่มีการเพาะปลูกมากๆในพื้นที่แต่อาจจะแบบไม่ใช่สินค้าหลักที่เราให้รายงานก็อันนี้รายงานเพิ่มขึ้นมาได้นะคะหาแอปไม่เจอแค่หนูลองเดี๋ยวอย่างนี้นะคะเดี๋ยวจะส่ง ตัวสแกนเอ่อค้นหาโดย คิว อาร์ code ให้ในกลุ่มนะคะ เพราะว่าอาจจะแอปมันอาจจะนาน บางทีเขาอาจจะไม่เห็นค่ะเดี๋ยว คิว อาร์ จะส่งให้ศกอทุกท่านใน ไลน์กลุ่มนะคะ ในส่วนนี้มีใครมีข้อซักถามอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
เอ่อเราจะเริ่มใช้แอปตัวนี้เมื่อไหร่ครับเนี่ย
อ่ะเดือนเมษานี่จะให้เริ่มทดลองใช้แล้วนะคะ แล้วก็เดือนพฤษภาจะปรับเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ก็คือในเดือนเมษายนนี้ถ้าเกิดอ่าศกอท่านไหนเข้าไปรายงานแล้วสินค้ายังไม่ครบถ้วน เดี๋ยวแจ้งทางเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่จะปรับปรุงข้อมูลให้หรือว่าเอ่อมีปัญหาในการใช้งานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวอ่ะภายในเดือนเมษายนนี้ยังได้อยู่ก็คือยังสามารถรายงานผ่าน paper แล้วก็ Application ควบคู่ไปด้วยกันแต่เดือนพฤษภานี้จะเป็นขอให้เป็น Application ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่มีท่านไหนเพิ่มเติมไหมคะ ในส่วนการใช้งานนะคะหากมีปัญหาเรื่องของการรายงานผ่าน Application ราคา Farm นะคะ สามารถพิมพ์เข้ามาในกลุ่มกันได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลแก้ไขข้อมูลให้นะคะ แท็กน้องนุ๊กแท็กบัวก็ได้ค่ะอันนั้นถ้าไม่มีใครสอบถามข้อมูลเพิ่มแล้วขออนุญาตจบการ
น้อง น้อง น้องบัวคะ
ค่ะ
เราเข้าไปในเอ่ออะไรราคา Farm เลยใช่ไหมคะเวลาเราจะรายงานเดี๋ยวนะวันเดี๋ยวค่ะเข้าไปในราคา
ใช่
Farm เลยอะค่ะมันจะมีข้อมูลของของทุกทุกพืชกับผลไม้อะไรเงี้ยมีหมดทุกอันเลยอะค่ะแล้วเราไปเลือกเอาอะค่ะ
อ่าอย่างตอนนี้นะคะที่ว่า น้องๆเขาไปเพิ่มเป็นสินค้าที่ศกอรายงานอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าใครมีสินค้าที่ต้องการจะเพิ่มเติมแจ้งน้องๆมาได้เลยแล้วน้องจะไปบวกเพิ่มสินค้าให้ ตอนนี้คือเราไม่ได้ใส่ทุกสินค้าทุกประเภทให้ใน เอ่อศกอแต่ละท่านนะคะ เราใส่เฉพาะสินค้าที่ปกติทุกท่านรายงานกันอยู่แล้วเนี่ยใช่สามารถเข้าไปกดเลือกสินค้าในช่วงนั้นได้เลยยกตัวอย่างเช่น
ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะนี่พักเบรกนะคะเพราะว่า
ครับแล้วนะครับในเรื่องของการใช้ครับ Application นะครับ การใช้สารนี่นะครับ ก็ก็ไม่ได้ เต็มร้อยนะครับ ก็จะได้ทราบถึงปัญหาอุปสรรคเนาะมีปัญหาอะไรนะครับเราก็จะไปใช้เต็มรูปแบบเลยเดือนพฤษภาครับเดือนพฤษภาครับแล้วก็ขออนุญาตนะครับพักเบรกนะครับ ก็สิบห้านาทีนะครับ ก็เจอกันอีกทีครับสิบสิบนาฬิกาสิบห้านาทีนะครับ